โยเซฟได้วางแผนทดสอบพวกพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย เขาสั่งให้คนรับใช้ใส่เงินคืนในกระสอบข้าวของทุกคน และให้ใส่ถ้วยเงินส่วนตัวของเขาลงในกระสอบของเบนยามิน เมื่อพวกพี่ชายออกเดินทางไปได้ไม่ไกล โยเซฟได้ส่งคนรับใช้ตามไป และกล่าวหาว่าพวกเขาขโมยถ้วยเงิน เมื่อตรวจค้นก็พบถ้วยในกระสอบของเบนยามิน พวกพี่ชายเสียใจอย่างมาก และได้กลับไปหาโยเซฟ โยเซฟประกาศว่าคนอื่นสามารถกลับไปได้ แต่เบนยามินจะต้องอยู่เป็นทาสของเขา ในตอนนี้เอง ยูดาห์ได้ก้าวออกมา และกล่าวสุนทรพจน์ที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง เขาได้เล่าถึงความรักที่บิดามีต่อเบนยามิน และสัญญาที่เขาได้ให้ไว้ เขาเสนอตัวที่จะเป็นทาสแทนเบนยามิน เพื่อไม่ให้บิดาต้องเสียใจจนตาย การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในตัวของยูดาห์